เดี๋ยวเราจะมา สาธิตนะครับ อธิบายการใช้งานในระบบ จัดเก็บข้อมูลค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็เก็บค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละครับ เก็บแบบค่าเช่าหอพักอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปเก็บอะไรนะครับ แล้วก็เอาไปดัดแปลงได้นะครับ แต่ในที่เราทำมาเนี่ยจะเป็นระบบเกี่ยวกับเก็บค่าเช่านะครับ เก็บค่าเช่าหอพักนะครับ ค่าเช่าบ้านอะไรก็ว่ากันไป หน้าแรกนะครับ หน้า Index เนี่ยจะเป็นหน้าบอกรายละเอียดว่า ห้องพักไหนนะครับ ผู้เช่าชื่ออะไรค้างค่าเช่าเท่าไหร่ออกบิลอะไรประมาณนี้ครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าค้างค่าเช่านะครับ ส่วนถ้าไหนจ่ายแล้วเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ ไปที่เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ไปที่แอดมินนะครับ ก็ใส่รหัสลงไปครับ ตอนนี้หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็เป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็ตัวนี้จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วยนะครับ เป็นไลน์ Notify นะครับไลน์กรุ๊ป แจ้งเตือนในไลน์กรุ๊ปนะครับ ผู้เช่านะครับ เท่าไหร่ หอพักทั้งหมดเท่าไหร่ ว่างเท่าไหร่ ห้องพักไม่ว่างเท่าไหร่ ก็คือหน้าแดชบอร์ดหน้าแรกครับ อธิบาย ก็จะมีเมนูผู้เช่านะครับ ห้องพักค่าเช่าอะไรนี่ครับ ตามนี้เลย เดี๋ยวมาใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะครับ ลองลบ ลบออกนะครับ ให้มีแค่แอดมินคนเดียวพอ มาที่ห้องพักครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเพิ่มห้องพักครับ ว่างว่างว่างไม่ว่างอะไรก็ว่างไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มห้องพักอีกห้องหนึ่งนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นห้อง B001 แล้วกัน ราคา 3,500 นะครับ รายละเอียด เห็นไหมครับ มีห้อง B ขึ้นมาครับ 001 3,500 กดแก้ไขได้นะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เป็น 4,000 แล้วกัน เห็นไหมครับ ก็เป็น 4,000 ต่อไปเป็นผู้เช่านะครับ เรามาเพิ่มผู้เช่า ใส่รูปผู้เช่าลงไปครับ ก็มาเบ้ารูปผู้เช่าครับ ใส่ชื่อผู้ใช้งานก็คือเป็น user password ของผู้เช่านะครับ เผื่อเขาจะมาล็อกอินดูค่าห้องพักของตัวเองนะครับ ก็ 001 แล้วกัน เอาง่ายๆ เมื่อกี้เป็น B นี่หว่านะ B 001 B 001อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นรายละเอียดวันที่เข้าพักนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ใส่รายละเอียดธรรมดาทั่วไปนะครับ อาจจะเป็น วันที่1กค64แล้วก็เลือกชื่อผู้เช่านะครับ นายเช่า ห้อง ชั้น B เลือกห้องพักครับ ก็เลือกห้องพัก B001 นะครับ สถานะก็เป็น ผู้เช่านะครับ แล้วก็ใช้งานอยู่นะครับ กดบันทึก นี่ครับก็มาเช่าแล้ว ห้องพักก็จะบอกว่าไม่ว่างนะครับ เพราะว่าถูกเช่าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าง ตอนนี้เราก็มาเก็บค่าเช่านะครับ มาเก็บค่าเช่า กดเพิ่มค่าเช่าครับ เลือกผู้เช่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ห้องพัก 4,000 ค่าน้ำค่าไฟแล้วรวมเป็น 6,500 นะครับ ก็อาจจะบอกว่ารวมน้ำไฟ เนี่ยกดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าค้างจ่าย ขึ้นมานะครับ ค้างจ่าย ใครค้างจ่ายบ้างครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับ ค้างจ่าย วันที่ออกบิลเมื่อไหร่ ถ้าไหนจ่ายแล้วก็กดคำว่าจ่ายแล้วนะครับ คราวนี้เราลองไปดูที่หน้าบ้าน นี่หน้าบ้านเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่านาย B001 ห้องเช่าเนี่ย ที่เป็นห้องเนี้ยที่เราทำไว้เนี่ย ค้างเห็นไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลอง ล็อกเอาออกนะครับ เข้าไปที่ user ของผู้เช่านะครับ ก็คือ B001 นั่นเอง เห็นไหมครับ เขาก็จะเห็นค้างค่าเช่าของตัวเองนะครับ ว่าเราค้างอยู่ เห็นใช่ไหมครับ คราวนี้เราไปที่แอดมินใหม่นะครับ สมมติว่าใน B เนี่ย ไม่ได้ค้างค่าเช่าแล้วนะครับ มาจ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใส่คำว่าจ่ายแล้วนะครับ มากด มันก็จะหายไปจากตรงหน้าค้างค่าใช้จ่ายนะครับ แต่หน้าแรกก็ refresh ดูครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ คนที่จ่ายแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ที่ประวัติค่าเช่านะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ถูกจ่ายมาแล้วครับ วันที่จ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับจะมา ทำตัว Line ให้ดูนะครับ Line Notify นะครับ วิธีการทำ Line Notify นะครับให้เราไปที่ Google ก่อนนะครับไปที่ Google เรา search ว่า Line Notify นะครับ นี่ครับ เราเลือกแรกเลยครับที่ Line Notify นะครับ ให้เราล็อกอิน username อีเมล password นะครับ ของ Line ของเรานะครับ เข้าสู่ระบบเข้ามา เมื่อเราเข้าสู่ระบบตรงนี้ตรงขวาบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ก่อนที่เราจะมาทำ Line Notify เนี่ย เราต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อแจ้งเตือนผ่าน Line นะครับเราก็สร้างกลุ่มขึ้นมา นี่ครับ เราก็สร้างกลุ่มขึ้นมาครับเห็นไหมครับ แจ้งเตือนค่าหอห้องพักนะครับ ผมสร้างมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เรามาที่ขวาบนนะครับ ที่เราล็อกอินตัว Line Notify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่หน้าของฉันนะครับ เสร็จแล้วลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลยข้างล่าง ให้เรากดคำว่าออกโทเค็นนะครับ ออกโทเค็น ให้เรา search ชื่อกลุ่มนะครับเนี่ยแจ้งเตือนค่าหอพักนี่ครับ กดคลิกไปทีนึงจะเป็นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแจ้งเตือนนะครับนี่ครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็กดคำว่าออกโทเค็นครับ แล้วเราจะได้ตัวโทเค็นขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกนะครับ มันก็จะคุมสีน้ำเงินให้คลิกขวาแล้ว Copy มานะครับเดี๋ยวเราก็คัดลอกก็ได้ แล้วก็ปิดไปนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ตัว LINE นะครับ นี่ครับ แจ้งเตือนค่าห้องพักนะครับ ให้เราไปเชิญนะครับ ไปเชิญ Line Notify เข้ามาในกลุ่มนะครับกดเพิ่มเข้ามาครับ เห็นไหมครับ Line Notify ก็เข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บใหม่นะครับ นี่มาหน้านี้ให้เราไปที่ค่าห้องพักใหม่นะครับห้องพักใหม่ ไปเก็บค่าเช่าใหม่ครับไปเก็บค่าเช่า เลือกนายเช่าห้อง B ชั้น B นะครับ 4,500 รายละเอียดก็คือเขียนไปครับค่าไฟฟรี กดบันทึกครับคราวนี้เราอ่ะยังไม่ได้ทำการไปที่แจ้งเตือนในไลน์ตรงนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ใส่โทเค็นลงไป ให้เราไปที่แจ้งเตือนในไลน์ครับ ให้เราก็วางไปเลยครับ เอาโทเค็นที่เรา Copy มาวาง แล้วกดบันทึก มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยไปนะครับ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับการป้องกันความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่ค่าเช่า สมมติว่าใน B นะครับ ในค่าเช่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราไปกดคำว่าจ่ายแล้วก่อน คราวนี้เราไปที่ค่าเช่านะครับ ไปเพิ่มค่าเช่า ใน B เข้ามาใหม่นะครับ 4,600 กดบันทึกครับ Line Notify ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แจ้งค่าเช่านะครับ วันที่เท่าไหร่ ค่าเช่าอะไรนะครับ นี่ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นระบบ เก็บค่าเช่าห้องพักนะครับ แล้วก็สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ